สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาทำ home tour กันนะคะ โอเค ซึ่งเราก็จะเดินทางจากอ่อนนุชมาทางถนนบางนาตราดนะคะ แล้วก็ตามป้ายพระราม2ไปเลย ขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วเราก็จะเห็นเมกะบางนา แล้วก็ไอเกียเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือของเรานะคะ โดยบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของพ่อกับแม่เรานะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะซื้อคอนโดย้ายไปอยู่อ่อนนุชเนี่ยเราก็อยู่บ้านหลังนี้มาก่อน แล้วเราก็ลงตรงเทพารักษ์นะคะ ก็จะตามป้ายบางพลีไปนะคะ หลังจากที่ลงทางด่วนมานะคะ เราก็จะเจอกับถนนเทพารักษ์เนาะ แล้วก็เราก็ชิดขวาไว้นะคะ เพื่อที่จะทำการยูเทิร์นค่ะโอเค หลังจากยูเทิร์นนะคะ แล้วก็ชิดซ้ายไว้นะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมังกรขันดีเลยนะคะ ซึ่งบ้านของเราเนี่ยจะเข้าได้ 2 ซอยนะคะ ก็จะมีซอยมังกรแล้วก็ซอยพุทธศรีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้ซอยมังกรเป็นซอยหลักในการสัญจรนะคะ โดย2ข้างทางเนี่ยก็จะมีพวกร้านอาหาร พวกร้านสะดวกซื้อ แล้วก็พวกคลินิกต่างๆนะคะ ก็คือจะนี่เลยก็คือถนนทั้งถนนเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยพวกร้านค้า ร้านซ่อมรถ ปั๊มน้ำมัน ร้านสเต็ก ร้านส้มตำนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นร้านทองนะคะ ก็จะเลี้ยวเข้าสู่หมู่บ้านเฟื่องฟ้า 15 นะคะ ก็ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆตามถนนนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย 2 รอบนะคะ แล้วก็จะเจอซอย 12/2 ค่ะ ซึ่งซอยนี้ก็จะมีบ้านทั้งหมด 6 หลังด้วยกันนะคะ บ้านของเราก็จะอยู่หลังตรงกลางเนาะ อันนี้เราถ่ายไว้ตอนเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ก็จะเป็นบ้าน 2 ชั้นขนาด 34 ตารางวานะคะ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถ เริ่มจากหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีมุมปลูกต้นไม้เล็กๆนะคะ นี่เข้าบ้านไปเนาะ เมื่อเดินไปฝั่งขวามือก็จะมีพื้นที่อเนกประสงค์ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยพ่อเราก็จะปลูกต้นไม้นะคะ หรือสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้เนาะ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอยู่ติดกับห้องครัวเนาะ ในมุมนี้เราก็จะวางพวกเครื่องซักผ้า พวกปั๊มน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วย อันนี้ค่ะคือบริเวณหน้าบ้านเนาะ โอเค พอมาถึงประตูหน้าบ้านนะคะ จะเป็นประตู2ชั้น ชั้นแรกก็จะเป็นประตูกระจก ชั้นที่2ก็จะเป็นประตูเหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดนะคะ ก็คือจะติดมุ้งลวดกับเหล็กดัดเนี่ยทั้งบ้านเลย เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เมื่อเดินเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นประตูห้องครัวนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องนอนชั้น1 แล้วก็ บันไดทางขึ้นนะคะ นี่บริเวณชั้นล่างก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ห้องนั่งเล่น มุมโปรดของเราเลย ซึ่ง เขาอากาศถ่ายเทดีมากๆ ก็คือลมพัดตลอด เนี่ยนะคะ โอเค มาดูห้องครัวกันนะคะ ห้องครัวทางโครงการเขาก็เนี่ยจะทำซิงค์ ล้างจานมาให้ รวมถึงเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราย้ายเครื่องซักผ้ามาไว้ข้างใน จริงๆเครื่องซักผ้าเนี่ย จะอยู่มุมนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะทำการขนกลับขอนแก่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือห้องน้ำชั้นล่างนะคะ อันนี้ก็จะติดเป็นกระเบื้อง รอบห้องเลยนะคะ ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ ช่องว่างระหว่างบันไดก็สามารถเก็บของได้ แล้วก็ บ้านหลังนี้จะมีหน้าต่างเยอะมาก ก็คือเลยทำให้อากาศถ่ายเท แล้วก็ลมพัดก็คือไม่เหม็นอับนะคะ ก็จะมี รูระบายอากาศนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ ขึ้นมาชั้น2มุมนี้ก็จะพื้นที่ค่อนข้าง กว้างเลยทีเดียว เราก็เลยมีโต๊ะเก็บของ พอขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นประตูห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน2ห้องนะคะ ฝั่งซ้ายมือ ก็คือจะมีทั้งหมด3ห้องนะคะ นี่อันนี้ก็คือห้องน้ำ ชั้น2ห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมเนาะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เนี่ยก็จะมีกระเบื้องติด รอบเหมือนกันเลย ติดเต็มเลยค่ะ มองลงไปบันไดก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาดูห้องนอนกัน ห้องนอนห้องแรกกับห้องที่2เนี่ยจะขนาดเท่ากันนะคะ นี่อันนี้เราก็จะแถมแอร์ให้นะคะ ทุกห้องก็จะมีแอร์ให้ ห้องนอนห้องแรกก็จะติดกับ ห้องน้ำเลยนะคะ แล้วก็ห้องนอนห้องที่2เนี่ยบ้านเราทำเป็นห้องพระนะคะ จริงๆเคยเป็นห้องนอนน้องชายมาก่อนนะคะ แล้วก็ พอเราย้ายออกก็เปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องพระนะคะ แล้วก็อีกห้องนึงก็เป็นห้องนอน ประมาณนี้นะคะ อันนี้วิวนะคะ ก็คือทุกห้องเนี่ยก็จะมีหน้าต่างให้2ฝั่งเลย คือช่วงกลางวันเนี่ยบ้านจะสว่างมากๆนะคะ นี่อันนี้ก็วิวจากห้องนอนนะคะ เรามาดูห้องใหญ่กันเลยค่ะ ห้องใหญ่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ คือมันใหญ่มากจริงๆ เราก็เลยเนี่ยต้องทำ built in นะคะ อันนี้เราทำประมาณ 40,500 บาทนะคะ เป็นกั้นเป็น2ห้องเนาะ เราใช้บริการของ Index นะคะ นี่อันนี้มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ นี่ ก็จะมีช่องระบายอากาศนะคะ ประมาณนี้ มีห้องกว้างมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีระเบียงใหญ่มาก คือบางทีเราก็เอาพวกโต๊ะเนี่ยออกมาวาง ตรงระเบียงนะคะ แล้วก็ นั่งชิล มีกว้างจริงๆนะคะ แล้วก็ลมเย็นมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาดูฟังก์ชันของ ชั้น built-in ของเราดีกว่าเนาะ ก็อันนี้ออกแบบเอง เลือกวัสดุเอง เลือกแบบเนี่ยที่เปิดเลือก เองทุกอย่างนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งประตูเนี่ยจริงๆอ่ะเขาให้เลือกได้หลายแบบมาก เลือกเป็นกระจกก็ได้ แต่ถ้ากระจกมันก็จะแพงเนาะ เราก็เลยเอาเป็นแค่นี้ไปแล้วกัน นี่ประตูก็จะเลื่อนได้2ฝั่งเลยนะคะ เปิดเข้ามานี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แอร์ทั้งหมดนะคะ 3 ตัวเราก็จะ แถมไปให้เลยนะคะ จากคนที่ซื้อ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของบ้านเนาะ อันนี้เราจะพาทัวร์แบบเร็วๆ แล้วก็ มันยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาด จ้างคนมาทำความสะอาดอีกรอบนึงเนาะ แล้วก็เนี่ยขากลับเราก็ใช้อีกทางนึงนะคะ ซอยพุทธศรี ออกไปทางอ่อนนุชเนาะ สำหรับเราเราคิดว่าค่อนข้างสะดวก ยิ่งถ้ามีรถก็จะยิ่งสะดวกนะคะ แต่ถึงไม่มีรถเราก็ ใช้ นั่งสองแถวได้ ใช้งานวินมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย